อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์ Nightmare Night ณพิพิธภัณฑ์ตอนที่สามนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมาสองวันนะคะ ตั้งแต่วันอังคารแล้วก็วันพุธ ส่วนวันนี้วันพฤหัสนะคะ เหลือเวลาในการเล่นอีเวนต์อีกสี่วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ก็เล่นได้ถึงวันจันทร์ตอนหกโมงเย็น เรายังไม่ผ่านขั้นห้าเลยทุกคน ตอนนี้นะคะ ขั้นห้าเราเรามีผู้ช่วยหนึ่งตัวเนาะ ก็คือน้องโพนี่สองหัวตัวนี้ ชื่อไลล่าดอบใช่ไหม ใช่ ไลล่าดอบนะคะ บ้านอยู่ที่โพนี่วิวนะคะ ก็อย่างที่ลงคลิปไปแล้วเนาะ ก็มาบวกพลังเพิ่มให้เราอีก สามสิบห้า นะคะ ทำให้เรามีพลังรวมอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก พลังอยู่ที่แนะนำอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ค่ะ อีกนิดเดียวก็ใกล้จะผ่านแล้วขั้นนี้ รางวัลก็จะเป็นตลาดไนท์แมร์กลาง เอ่อ ตลาดกลางไนท์แมร์ไนท์นะคะ แล้วก็อันดับ community ของเรายังอยู่ใน top ร้อยอยู่นะคะ แต่ว่ารอโหลดก่อน วันนี้ไม่ค่อยได้กดเกมเลย สังเกตว่าเราคืบหน้าช้ามากนะคะ เพราะว่าวันอังคารกับวันพุธ แล้วก็วันนี้ด้วยทั้งวันไม่ค่อยได้กดเกมเลยนะ จริงๆแล้วมันควรจะผ่านขั้นที่ห้าไปแล้วด้วยซ้ำ แล้วก็ควรจะเล่นขั้นที่หกอยู่ ทีนี้อีเวนต์นี้เราก็เลยจะเล่นเกมผ่านแบบฉิวเฉียด ถ้าเกิดว่าเล่นทันนะ ก็จะทันแบบฉิวเฉียดนะคะ จะไม่เหลือเวลามากเท่าไหร่ แบบแต่ก่อนอะตอนเล่นเกมโพนี่ใหม่ๆ เราจะขยันเล่นมาก ทำให้เหลือเวลาเล่นเวลาแบบ ตอนเราอยู่ขั้นเนี้ย ขั้นหีบวิเศษเนี่ย เล่นเล่นนานเลยแหละ จะสะสมเหรียญได้เยอะนะคะ แล้วก็มาแลกเป็นเพชร วันสุดท้ายอ่ะ ได้ตั้งสามสิบเม็ดหรือยี่สิบเม็ดนี่แหละจำไม่ได้นะคะ อ่ะ ยังโหลดไม่เสร็จอีก โอเค ทีนี้ใครเจาะลูกโป่งตรงนี้แล้วบ้าง เนี่ย Not Feel Reality มานะคะ เรายังไม่ได้เลย แล้วอีกสองชั่วโมงนะคะ ถึงจะกดได้ ไม่รู้จะมีดวงไหม แต่ส่วนใหญ่ไม่มีดวงกับการเจาะลูกโป่งเลย นะ เออว่ะทุกคน มันมีอีเวนต์นี้มานี่ หลอมโทเค็น มีอีเวนต์หลอมโทเค็นมานะคะ เราลืมเล่น โอ้โห พลาดไปละ จันทร์อังคารพุธ พลาดไปสามวัน เราสะสมได้แค่เก้าร้อยแปดสิบเองอะ เดี๋ยวมาดูอันดับที่หนึ่งซิ เขาไปถึงไหนกันละ ถ้าเราเล่นตอนนี้จะทันไหมเนี่ย มีเวลาอีกกี่วันเนี่ย พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกสี่วัน เราอยู่อันดับที่สามร้อยสิบห้านะคะ ดูอันดับหนึ่งดิ อันดับหนึ่ง สี่พันหกสิบคะแนนไปแล้วนะคะทุกคน เราต้องไปหลอมรวมแข่งกับเขาแล้วแหละ เผื่อได้น้องนะ น้องชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย Ginger Snap นะคะ ต้องได้สิ ถ้าผ่านมันก็ไม่ได้ใช้เพชรซื้อไงโพนี่เนี่ย ส่วนใหญ่ในเกมนี้มันก็ใช้เพชรซื้อใช่ไหมล่ะ เออ <coughs> ใครสะสมเมล็ดทานตะวัน ได้ครบห้าสิบแล้วบ้างเนี่ย เราอยากได้ไร่ทานตะวันมากเลย ตอนนี้เพิ่งได้สิบแปดเองนะคะ แล้วก็ quest เป้าหมายนะ เราสะสมเหรียญตาได้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วนะคะ วันนี้จะมาแลกนักท่องเที่ยวรีสอร์ทกำยำนะคะ แลกเลยละกัน นี่ใช่ อุ๊ย นั่งบอลลูนมาเลยเหรอ โอ้ น้องอยู่รีสอร์ทหลังนี้นะคะ ดูไว้นะทุกคน รีสอร์ทกำยำนะคะ นักท่องเที่ยวรีสอร์ทกำยำ อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ รีสอร์ทเสียดฟ้า ฮะ ไม่ใช่รีสอร์ทเสียดฟ้าสิ รีสอร์ทขอบฟ้านะคะ นี่ เฮ้ย น้องอยู่ในคอลเลกชันด้วยนะเนี่ย คอลเลกชันหยุดพักร้อนนะคะ ถ้าสะสมครบจะได้ลูกโป่งนะคะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยง ก็ค่ะ นักท่องเที่ยวรีสอร์ทหรูหรากับผู้ประกาศงานคาร์นิวัลรีสอร์ทนะคะ อีกสองตัวเท่านั้น โอเค เป้าหมายต่อไปนะคะ ที่เราจะไปแลกก็จะเป็นสุนัขขายกระดูกนะคะ เหลือแลกสุนัขขายกระดูกกับไดมอนด์ด็อกเฉยชาอีกสองตัวปุ๊บ แลกสองตัวนี้เสร็จเราก็จะได้ไปเก็บเหรียญแรกตลาดจักรวรรดิแล้ว พอแลกตลาดจักรวรรดิเสร็จเราก็จะมาวางตรงนี้ไง โซนเมืองจีนของเรานี่ หาที่วางไว้ก่อน เนี่ย วางแถวนี้แหละนะคะ ในนี้ โอเค มาดูอันดับ community ในอีเวนต์กัน อันดับ community นะคะ ตกมาไกลมาก อยู่อันดับที่ หกสิบสี่ เลย ขนาดเล่นตัวผู้ช่วยคูณเจ็ดไปแล้วนะเนี่ย เราจะประมาทไม่ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปจะตั้งใจเล่นแล้ว โอเค เราลืมเปลี่ยนชุดให้กับ เอาเราเปลี่ยนฉากหลังหรือยัง โอเค เปลี่ยนฉากหลังแล้วนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบฮาโลวีนมาก ปีนี้เราไม่ได้จัดเมืองธีมฮาโลวีนเลยนะคะ ทีมก็ไม่ได้ใช้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดให้ Sunset Shimmer ก่อนนะ นี่ยังใส่ชุดขั้นที่หนึ่งอยู่เลย ชุดขั้นที่สองจัดไปค่ะ นี่เป็นมัมมี่ เรามาดูโพนี่ลดราคาก่อน โพนี่ลดราคายังอยู่ไหมอะ ตัวที่แบบ อ๋อ พ่อมดเฒ่าตัวนี้แหละอยากได้ เคยอยากได้มากๆ สี่เจ็ดห้า เพชรไม่พอนะคะ เพชรมีแค่สองร้อยเก้าสิบสามเองตอนนี้ เอ้ย ทหารอนุบิส ไอตัวนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่เราอยากซื้ออะ ราคาสองร้อยสี่สิบ ไม่มาขายแล้วรอ Silver Stream ยังอยู่ไหม ลุ้นสิ เหมือนจะ ไม่อยู่แล้วปะเนี่ย เอ้ย นี่ไง ราชา เอา อะ ราชานูบิสมาขายแทนนะคะ ราคาห้าร้อย แพงไป นี่เราว่าจะซื้อนี่ ถ้ำสยองขวัญนะคะ ราคาสามร้อย ขายเพชรอีกเจ็ดเม็ด อาจจะซื้อถ้ำสยองขวัญ พรุ่งนี้มาส่องดูได้เลย อาจจะมีนะคะ นี่ไง Twilight Sparkling Flutter Bad Rainbow Dash ใจร้าย Twilight Sparkle ใจร้ายนะคะ Apple Jack Rainbow Bright Pinkie Pie ใจร้าย ม้าหนุ่มสวมหน้ากาก อันนี้มาขายอยู่แล้วไหม เจ้าแม่ Applejack Fluttershy ไม้เลื้อยนะคะ ไหน เมืองอื่นมีไหม ไร่แอปเปิล นี่บ้านฟักทองน่ารักมาก ใครที่ไม่ได้รางวัลจากอีเวนต์ฮูฟิลนะคะ มาเอามาซื้อได้ ยี่สิบเพชร น่ารักจริง เฮ้ย ฐานลับ ป้องกันแอปเปิล อันนี้เป็นร้านค้านะคะ น่ารักดีร้านค้าอันนี้ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่เสียดาย เอ้ย ทุกคนราชาพายุมาขายว่า ราชาพายุเราอยากได้มาก เพราะว่าบ้านราชาพายุอ่ะสวย <coughs> ถ้ามาขายเป็นเงินจริงจะขายไหม ดูสิ มีราชาพายุปะเนี่ย โอ้ย มีแต่คริสลิสเนี่ย เอ่อ เหมือนจะไม่มี ไม่มีแล้ว โห เสียดายเพชรไม่มี กว่าตัวละครคูทาวจะมาขายให้เราแบบเนี้ย ราชาพายุบ้านสวยมากทุกคน ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไม่พอจ้ะ จะลดกี่วันเนี่ย สี่วันจะเก็บทันไหม แคนเทอร์ลอต มีอะไรมีร้านค้านะคะ กระท่อมฝันร้าย เอ้ย ไม่ใช่ร้านค้าสิ ของตกแต่ง มีคริสลิสมาขายกับโพนี่เงา โอ้โห แพงไปไหมเนี่ย มีแต่ตัวแพงๆนะคะ แพงมากเวลานี้ เออ อาจจะเก็บเงิน อุ้ย อยากได้ราชาพายุอ่ะ ลองเก็บเพชรไปเรื่อยก่อนนะคะ สี่วัน ทุกคนดู Sunset Shimmer ในชุดมัมมี่สิ น่ารักอ่ะ เนี่ย ชอบทรงผมนาง โอเคทุกคนคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ขอให้ทุกคนผ่านอีเวนต์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ได้โพนี่หัวขาดกันครบทุกคนนะ บ๊ายบาย